สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ค่ะนะในตอนนี้เนาะค่ะ อาจจะมาช้ามาค่ำมาเดึกแหน่จักหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่าเขียนแนวทางบ่ทันเนาะมาฮอดกะ แนวทางเซียนๆกะให้มาเกือบหมดทุกเซียนเนาะแต่ว่าก็แอดก็จะแบ่งลงให้เนาะค่ะเพราะว่ามันอาจจะยาวไปเนาะถ้าลงทีเดียวพร้อมกันอ่าในคลิปนี้เนาะใครที่ตามต่อแนวทางของเซียนใดเตรียมตัวแคปหน้าจอแล้วก็เบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันไปแบบยาวๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลายเซียนแหน่ในคลิปนี้ก็จะมีของปู่โคราชค่ะ ของคุณยโส ของแมวน้อยนำโชคอ่าใครที่รอคอยอยู่ของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ของเซียนชนะ ของอสุพรรณเนาะค่ะ ของอเสรีแล้วก็ของบ่าวไทบ้านเนาะสำหรับในคลิปนี้อ่ากับตัวเลขแนวทางเนาะของเซียนเซียนก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนเซียนทุกๆท่านนะคะ ที่ให้มาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนทุกๆอ่าท่านที่เข้ามาติดตามบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แอดก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ เลขทุกตัวย้ำเตือนเสมอเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแบบมีสติกันเนาะเฮากะ ความหวังนะคะ เป็นความหวังก็จริงแต่ว่าถ้ามักก็จัดถ้ายังบ่พร้อมเฮาก็เบิ่งๆกันไปก่อนเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางถ้าถูกอกถูกใจก็ค่อยว่ากัน แล้วก็ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะคันแอดเว้าหยังผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะถ้าไม่เว้าบ่ถูกต้องบ่เป็นอันนี้ก็ต้องขออภัยหลายๆเพราะว่าห่าลางเที่ยเว้าไปแล้วก็ลืมค่ะ ลืมลืมลืมในสิ่งที่เว้าก่อนหน้านั้นเนาะอาจจะเว้าไปเรื่อยอ่ะเรามาตามต่อเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่อของปู่โคราชกันก่อนเนาะปู่โคราชคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะกอดคอกันมาแต่ว่าเลขจับคู่อ่าปู่หลุดไปเนาะบ่ได้จับคู่ให้แต่ว่าเลขเด่นมาทั้งสองตัวค่ะสี่กับห้าเนาะค่ะกอดคอกันมา มาตามต่อค่ะคืนพรุ่งนี้ วันพุธที่สิบเก้านะคะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างว่านี่ปู่โคราชให้วิ่งเด่นที่สองกับรองที่หนึ่งค่ะสองตัวให้ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดแล้วก็สามเก้าค่ะ เน้นที่สองเจ็ดสองแปดแล้วก็สองเก้าเนาะค่ะแนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสามหางค่ะแคปหน้าจอเนาะอาจจะไปเร็วแน่จักหน่อยสำหรับแนวทางเนาะค่ะ มาต่อที่ของคนยโสค่ะ ของคนยโสก็เข้าตัวเด่นค่ะ เด่นมาทั้งสองเนาะค่ะ มาทั้งบนทั้งล่าง เด่นสี่แล้วก็เจ็ดเนาะ จับคู่อาจจะไปบ่ถึงไปบ่ฮอดต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าที่แปดเก้าเนาะ แปดเก้า แล้วก็เด็กเด่นก็มาทั้งสองตัวก็ก็กันมางวดนี้เลขเด่นก็มาทั้งสองตัวค่ะ แต่ว่ามาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะ มาทั้งบนทั้งล่าง ไปต่อและตามไม้ค่ะ ของคนยโสธร สายวิ่งสายรูดต่องวดวันพุธค่ะ เด่นที่สามกับห้า สองตัวให้ที่สามห้า ห้าสอง ห้าห้า สามสอง ห้าสี่ แล้วก็ห้าหกค่ะ เน้นที่สามห้า ห้าสี่ แล้วก็ห้าห้าเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสามหาง เลขสี่ตัวให้ที่สามห้า ห้าสี่ค่ะ แนวทางเลขสี่ตัวเนาะค่ะ งวดนี้ให้มาหางเดียวกับแนวทางเลขสี่ตัวเนาะ เอาแคปหน้าจอถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางคนยโสเนาะค่ะ มาต่อที่ของแมวน้อยนำโชคค่ะ ของแมวน้อยนำโชค เอาตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นที่เจ็ด จับคู่หลุดไปเนาะ แต่ว่าเลขสามตัว เลขสามตัวเพิ่นมาเมิดค่ะนี่ มีทั้งเก้าเจ็ด อ่า เลขนี่ก็เก้าเจ็ด แต่ว่าเพิ่นไปเน้นที่เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งซะส่วนมากเนาะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไม่ดึงมา ถ้าผู้ใดจับตามองเลขสามตัวก็มีสิทธิ์อาจได้อาจมาหนักเฮงนำแมวน้อยเนาะค่ะ ดีใจนำถ้าใครได้เนาะ แต่ว่าเลขเด่นก็ยังถือว่าเดินดีบ่หลุดเนาะค่ะ ของแมวน้อยนำโชค ตามต่อวันพุธค่ะ ลาพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของแมวน้อยงวดนี้ให้เด่นสี่กับเจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่ศูนย์สี่ สองสี่ สามสี่ สองเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ดค่ะ เน้นที่ศูนย์สี่ สามสี่ สองเจ็ด สามเจ็ดค่ะ ตัวเน้น ตัวเจาะเนาะสำหรับเลขสองตัวกับสี่หาง สามตัวให้ที่แปดศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ค่ะ เน้นทั้งสองหางเนาะสำหรับเลขสามตัวค่ะ ของแมวน้อยนำโชค แคปหน้าจอเนาะค่ะ ตามต่อ เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นตัวยงเนาะค่ะ เอฟ ซี ตัวยงรักเดียวใจเดียวของแมวน้อยนำโชค มาต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ของปู่ศูนย์เจ็ดก็หลุดเหมือนกันค่ะ เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ แต่ว่าก็ให้เด่นที่สี่รองที่สาม เข้าตัวเด่นเน้นๆเนาะค่ะ แต่ว่าเลขสองตัวจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะ ไปต่อและตามไม่ค่ะ แนวทางต่องวดค่ะของปู่ศูนย์เจ็ดสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นที่เจ็ดค่ะ รองที่แปด เด่นบนล่างเนาะ เด่นที่เจ็ด รองที่แปด สองตัวให้ที่เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แปดหก แปดห้า แปดสี่ สามหก สามห้า แล้วก็สามสี่ค่ะ เน้นที่เจ็ดหก เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ แนวทางเลขสาม อ่า สองตัวของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะ กับตัวเน้นสามหาง กับตัวเน้นสามหาง มาต่อที่ของเซียนชนะค่ะ เด่นมาหนึ่งตัวเนาะหนึ่งในสามมาเด่นที่เจ็ดค่ะ อ่า เลขสองตัวหลุดไปเนาะค่ะ ตามไม่ค่ะ ตามใหม่ไปต่อ แนวทางต่องวดสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นหนึ่งหกกับเจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งเน้นทั้งสี่หางเนาะค่ะ แนวทางของเซียนชนะ เด่นหนึ่งหกแล้วก็เจ็ดเนาะสองตัวหกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งค่ะ มาต่อที่ของอสุพรรณ อสุพรรณให้เด่นที่สี่กับสามเข่าตัวเด่นสี่ค่ะ เลขสองตัวอาจจะหลุดไปเนาะจับคู่ให้ไม่ผ่านไม่เข้าเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ บรอซาสำหรับตัวเลขแนวทางเก่าไปไม่มาเนาะค่ะ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของอสุพรรณให้เด่นที่ห้ากับสี่ สองตัวให้ที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าสองสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองห้าเน้นที่หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าค่ะ แนวทางของอสุพรรณเนาะสำหรับเลขสองตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ เลขเบิ้ลติดที่ห้าห้ากับสี่สี่ให้เนาะค่ะ สามตัวให้ที่ศูนย์สองห้าศูนย์สองสี่แล้วก็ศูนย์หนึ่งห้า อันเน้นทั้งสามหางเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัว เลขสี่ตัวที่ศูนย์หนึ่งสองห้า เลขสี่ตัวเนาะค่ะศูนย์หนึ่งสองห้า มาต่อที่ของอเสรีของอเสรี หลุดเหมือนกันเนาะค่ะ แนวทางไม่เข้าตามไม่ค่ะและไปต่อค่ะ ของอเสรีให้เด่นหนึ่งค่ะงวดนี้เด่นที่หนึ่งสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะ เด่นที่หนึ่งหางเดียวตัวเดียวสองตัวให้ที่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะ เน้นเน้นเนาะทั้งสี่หางค่ะให้เลขบ่หลายหางค่ะของอเสรี แคปหน้าจอเนาะค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบกับเด่นตัวเดียว แล้วก็ต่อที่ของบ่าวไทบ้านเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมาบ่ได้ให้มาเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นงวดประจำวันพุธเนาะ พุธที่ ผ่านมา อันหลุดไปเนาะค่ะ วันศุกร์แอดบ่ได้ลงให้เนาะเพราะว่าให้ แอดได้แนวทางมาช่วงสิบเอ็ดโมงเนาะแอด แอดเลยบ่ได้ลง เพราะว่าทำงานอยู่เนาะค่ะ เราถ้าเพิ่นเพิ่นเขียนใส่กระดาษมาจะแอดอาจจะ ลงโพสต์ลงหยังให้ได้แต่ว่าถ้าพิมพ์มาเนาะพิมพ์มามันก็เขียนยากลำบากแน่ แต่ว่าก็ไม่เข้าเนาะเข้าแต่ตัวเด่นงวดที่แล้วเพิ่นให้มา อ่ามาดามเพิ่นส่งมาให้อยู่เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ เข้าตัวเด่นที่สี่ อ่ะแอดอาจจะบ่มีตัวอย่างให้ขึ้นให้เนาะ ตามต่อและไปไหมค่ะใครที่รอคอยของบ่าวไทบ้านเนาะ ของงวดประจำวัน พุธมื้ออื่นนี่ เอาไปลุ้นกันกับแนวทางของบ่าวไทบ้านสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นสองกับสามค่ะ สองตัวให้ที่สองเจ็ดสองหกสองห้า สามเจ็ดสามหกแล้วก็สามห้าค่ะ สองตัวเน้นที่สองเจ็ดกับสามเจ็ดค่ะ เลขเบิ้ลให้ที่สองสองกับสามสามแนวทางของบ่าวไทบ้านเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอเนาะ อ่ะ แอดอาจจะบ่ได้ แท็ก สามให้ได้แคปหน้าจอเนาะค่ะ ไปต่อและตามกัน แคปหน้าจอไปที่ละคนแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆที่ให้มาในคลิปนี้เนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่รอคอยของใครอยู่อ่าแอดจะทยอยลงให้ในคืนนี้เนาะค่ะแล้วบ่ซั้นก็จะเป็นมื้ออื่น แต่ถ้าของใครยังไม่ลงนั้นแสดงว่าเพิ่นยังบ่ได้ให้แอดมาเนาะ แอดยังไม่ได้ เขียนบ่ทัน ก็อาจจะเป็นลงโพสต์ให้เนาะค่ะ แต่ถ้าเขียนไม่ได้เลยก็คงจะบ่ได้ลงให้เนาะ ตามต่อและไปใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยและก็ติดตามเนาะ ให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ มันๆ โชคดีมีชัย หวัง อ่า อ่า ยกช่องเนาะค่ะ โชคดี ยกช่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ